สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ การต่อสู้อย่างยากลำบาก ในใจของเนี่ยวันหลงตกตะลึงมาก แต่ว่าก็ยังคงกัดฟันโหจรลมปราณและตบฝ่ามือเทพร้อยพิษออกไปอีกครั้ง ฝ่ามือทั้งสองโจมตีไปที่หัวเพื่อต้านรอยฝ่ามือของจางลั่วเฉิน ตูม ฝ่ามือของจางลั่วเฉินตกลงมาและทำลายฝ่ามือเทพร้อยพิษไป จากนั้นก็มากระทบกับร่างของเนี่ยวันหลง เฮือ เลือดกระอักออกมาจากปากของเนี่ยวันหลง ร่างของเขาร่วงลงไปที่พื้นด้วยความรวดเร็ว มีเสียงดังปึ้ง เป็นเสียงของร่างเนี่ยวันหลงกระแทกเข้ากับด้านล่างเขาที่สูงถึงหนึ่งร้อยเมตร เกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่ขึ้น และมีดินและหินกลบไว้จนไม่รู้ว่ายังจะมีชีวิตอยู่อีกไหม ฟุบ จางลั่วเฉินลอยลงมาที่พื้นแล้วเดินไปที่หลุมนั่น ตอนที่ไม่มีปราณคุ้มกายคุ้มครอง ต่อให้เป็นจอมยุทธขั้นสวรรค์ระดับสูงสุด ตกลงมาจากความสูงหนึ่งร้อยเมตร ก็มีแต่ต้องตายอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าเนี่ยวันหลงไม่รู้ว่าผ่านประสบการณ์เป็นตายมามากเท่าไหร่ในโลกต่างๆ มีหลายครั้งที่อยู่ในสถานการณ์ที่ตกเป็นรอง แต่ว่าก็สามารถฆ่าศัตรูได้ ดังนั้นปฏิกิริยาของเขาจึงเร็วมาก ไม่ใช่อะไรที่คนในระดับเดียวกันจะสามารถเทียบได้ ในชั่วพริบตาช่วงที่ร่วงลงมาที่พื้น เขาได้ส่งลมปราณเข้าไปในของคุ้มกันกายเพื่อช่วยเขาลดแรงกระแทก เนี่ยวันหลงยังคงนอนอยู่ในหลุมไม่ขยับเพื่อรอโอกาส ขอแค่จางลั่วเฉินเข้ามาใกล้ เขาก็จะโจมตีจางลั่วเฉินแล้วฆ่าเขาซะ แต่เขากลับไม่รู้ว่าจากพลังสมาธิของจางลั่วเฉินนั้นทำให้มองออกได้นานแล้ว จางลั่วเฉินยกมุมปาก และมีท่าทีเหมือนกับไร้การป้องกันพลางเดินไปขอบหลุมนั้น ฟุบ ทันใดนั้น เนี่ยวันหลงที่เหมือนกับได้ตายไปแล้วก็พุ่งขึ้นมาจากพื้น ในมือกำเข็มพิษเล่มหนึ่งเอาไว้ แล้วแทงไปที่หน้าผากของจางลั่วเฉิน ตายไปซะ เนี่ยวันหลงตะโกนออกมา เข็มพิษสีดำสร้างขึ้นมาจากพิษกว่าร้อยชนิด และเป็นของล้ำค่าอย่างหนึ่งที่เนี่ยวันหลงสร้างขึ้นมาจากฝ่ามือเทพร้อยพิษ ขอแค่ถูกเข็มที่แทงเข้าที่ผิว พิษก็จะซึมเข้าไปในกระแสเลือด ต่อให้เป็นผู้แข็งแกร่งอย่างการเปลี่ยนแปลงครั้งที่หนึ่งของขั้นมังกรมัจฉาเอง ก็ยังยากที่จะพ้นความตายไปได้ มีแต่ผู้ฝึกฝนขั้นเปลี่ยนแปลงครั้งที่สอง ผัดผิวเป็นโลหะเท่านั้น ถึงจะสามารถต้านการโจมตีของเข็มพิษไปที่ผิวได้ ความเร็วในการลงมือของเนี่ยวันหลงดูเหมือนเร็วมาก แต่ว่าจางลั่วเฉินได้ป้องกันเอาไว้ก่อนแล้ว ก็เลยสามารถลงมือได้เร็วกว่า จางลั่วเฉินตบฝ่ามือออกไปโจมตีที่อกของเนี่ยวันหลงจนทำให้กระดูกของเขายุบลงไปเป็นรอยฝ่ามือ ตับและหัวใจในทรวงอกถูกพลังฝ่ามือโจมตีเข้าจนเละเป็นเลือด เลือดสดๆไหลออกมาไม่ขาดสาย เป็นไปได้ยังไง ร่างของเนี่ยวันหลงสั่นไปทั้งร่าง ตาของเขาเบิกกว้าง คิดไม่ถึงว่าจะต้องมาตายด้วยมือของจางลั่วเฉินที่เป็นแค่คนรุ่นหลังคนหนึ่ง จางลั่วเฉินเดินเข้าไปช้าๆแล้วกล่าวว่า พฤกษาลิงคุ้มกายของเจ้ายังฝึกฝนได้ไม่สมบูรณ์ดี หากว่าพฤกษาลิงคุ้มกายฝึกฝนได้อย่างไร้ทิฏฐิ พลังฝ่ามือเมื่อกี้ของข้ายังไงก็ไม่สามารถทำลายได้ จางลั่วเฉินย่อตัวลงไปและเอาเข็มพิษสีดำในมือของเนี่ยวันหลงออกมาตรวจสอบดูพลางพยักหน้าแล้วกล่าวว่า รวบรวมพิษมาสร้างเป็นเข็มน่าจะพอรับมือกับผู้แข็งแกร่งในขั้นเปลี่ยนแปลงครั้งที่หนึ่งของขั้นมังกรมัจฉาได้นับว่าเป็นของดีอย่างหนึ่งเลย เก็บเข็มพิษสีดำเข้าไป เขาไม่ได้ใช้ก็ยังสามารถเอาไปขายได้ น่าจะขายได้ราคาไม่เลวเลย แย่แล้ว ทันใดนั้นจางลั่วเฉินก็หลีตาลงและหมุนตัวกลับไปพลางกระตุ้นพลังจากไข่มุกมังกรคุ้มกันกายไว้ ฟุบ พลังธาตุสีม่วงใสหนึ่งรวมกันเป็นหอกแล้วลอยเข้ามาจากที่ไกลมาโจมตีเข้าที่ผิวของแสงสีทองที่ป้องกันกายอยู่ แสงป้องกันสีทองพอถูกหอกโจมตีก็เกิดเป็นระลอกคลื่นและกระเด็นออกไปกระแทกที่ผนังหิน ตูม ผนังหินทลายลงมาและฝังจางลั่วเฉินเอาไว้ใต้นั้น ราชานักแปรธาตุเสินกู่ขี่พลังหลิงซี่ธาตุไม้มาราวกับเหยียบไปบนเมฆและไปยืนที่บนยอดต้นสนมองไปทางเขาเขายังคงรักษาระยะห่างเอาไว้ไม่ได้เข้าไปใกล้ หรือว่าแค่โจมตีครั้งเดียวก็สามารถฆ่าเขาให้ตายได้แล้วเหรอ ราชานักแปรธาตุเสินกู่เห็นจางลั่วเฉินเอาชนะนี่วันหลงด้วยตาของตัวเอง เดิมเขายังอยากจะช่วยแต่ว่าไม่ทันการได้แต่ต้องโทษว่านี่วันหลงแพ้เร็วเกินไป และก็เพราะว่าได้เห็นความสามารถของจางลั่วเฉิน ราชานักแปรธาตุเสินกู่ถึงได้ยังคงระแวงและไม่ยอมประมาทศัตรูเขาไม่ได้เข้าไปใกล้จางลั่วเฉินแต่ว่าตั้งใจจะโจมตีจากระยะไกล ตูม กองหินกระจายออกและกลายเป็นฝุ่น จางลั่วเฉินพุ่งออกมาจากกองดินนั้นอย่างไม่มีส่วนไหนบุบสลายแต่ดูแล้วอนาถไปบ้าง สายตาของเขามองไปยังราชานักแปรธาตุเสินกู่ที่อยู่ไกลๆสมแล้วกับที่อยู่ในขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองของขั้นมังกรมัจฉาแข็งแกร่งกว่าราชานักแปรธาตุทั้งสามไม่ใช่แค่น้อยๆเลย เฮ้ย จางลั่วเฉินเจ้าทำลายวังมารพฤกษาที่มีประวัติกว่าพันปีข้าลูกศิษย์ในวังของข้าข้าจะฆ่าเจ้าให้ตายโดยไม่ให้เหลือแม้แต่กระดูก ราชานักแปรธาตุเสินกู่กล่าวมาอย่างอาฆาตแค้นไม่มีอะไรจะพูดแล้วสู้ดูฝีมือกันไม่ได้หรอก จางลั่วเฉินเอากระบี่ม่วงสายฟ้าออกมาเท้าก็ขยับไปทางด้านซ้ายและขวา เขายกแขนขึ้นพลางใช้กระบี่ชี้ไปด้านหน้าเป็นท่าเริ่มต้น ราชานักแปรธาตุเสินกู่ส่ายหัวและยิ้มเยาะเย้ยว่า จางลั่วเฉินกระบี่ของเจ้าโจมตีข้าไม่ได้หรอก นั่นมันก็มีแน่หรอก จางลั่วเฉินใช้วิชากายมังกรเงาขี่พายุเหินนภาออกมาแล้วพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ราชามนุษย์ต้นไม้ ราชานักแปรธาตุเสินกู่โคจรพลังธาตุส่งเข้าไปในไม้เท้าพลังธาตุกระดูกสีขาว มือเขาก็สะบัดออกไป พลังธาตุไม้สีเขียวมารวมกันกลายเป็นลูกบอลแสงเกิดเป็นเถาวัลย์ใบไม้ลำต้นและสุดท้ายก็กลายเป็นร่างมนุษย์ต้นไม้ขนาดใหญ่สูงถึงเก้าจ้างโจมตีไปที่จางลั่วเฉิน กำลังของราชามนุษย์ต้นไม้เทียบได้กับผู้ฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองของขั้นมังกรมัจฉาแค่โจมตีออกมาก็สามารถทำให้จางลั่วเฉินล้มลงไปได้ ต่อให้อาศัยพลังของวิญญาณยุทธควบคุมหลิงซี่ฟ้าดินกำลังของจางลั่วเฉินก็ยังอ่อนกว่าผู้ฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองขั้นมังกรมัจฉาอยู่ขั้นหนึ่ง พันจ้างเพลิงลุกลาม จางลั่วเฉินปล่อยลมปราณในร่างออกมาเพื่อสร้างปรากฏการณ์ประหลาดขึ้นหลิงซี่รอบๆรัศมีหนึ่งพันจ้างกลายเป็นเปลวเพลิงและเกิดเป็นทะเลเพลิงขนาดใหญ่ขึ้น จางลั่วเฉินเอามือทั้งสองข้างมาประกบกันโคจรลมปราณเส้นเพลิงพุ่งเข้าไปรัดมนุษย์ต้นไม้ขนาดใหญ่นั้นเอาไว้ มนุษย์ต้นไม้ดูเหมือนกับไม่ได้กลัวไฟเลยแม้แต่น้อย มันก้าวเข้ามาข้างหน้าและโจมตีไปที่หัวของจางลั่วเฉินอีกครั้ง ราชานักแปรธาตุสิงกู่หัวเราะออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> ราชามนุษย์ต้นไม้ สร้างขึ้นมาจากต้นกำเนิดพลังธาตุไม้เปลวเพลิงธรรมดายังไงก็ทำอะไรมันไม่ได้หรอก นอกจากว่าเจ้าจะสามารถเอาต้นกำเนิดเพลิงหลิงมาจากตำหนักเซียนเพลิงได้ถึงจะสามารถเผามันให้ไหม้ได้ไม่อย่างนั้นต่อให้เจ้ามีการฝึกฝนอยู่ในขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สามของขั้นปรมัชฌาก็ยังไม่สามารถทำลายมันได้เลย จางลั่วเฉินเจ้ายังไม่สามารถแตะข้าได้แม้แต่ชายเสื้อ แล้วยังอยากจะสู้กับข้าเหรอจางลั่วเฉินไม่พูดอะไร ขาทั้งสองข้างถีบไปที่พื้นพุ่งตัวขึ้นไปบนหัวของมนุษย์ต้นไม้ จากนั้นก็ส่งลมปราณลงไปที่กระบี่ม่วงสายฟ้าพลางฟันลงไป ฟุบฟุบ บนร่างของมนุษย์ต้นไม้มีเถาวัลย์หลายสิบเส้นพุ่งขึ้นมาแล้วมารัดที่มือของจางลั่วเฉินเอาไว้ กระบี่ของจางลั่วเฉินยังไม่ทันจะได้ฟันลงไปก็รับรู้ถึงพลังมหาศาลสายหนึ่งสะบัดออกมา มีเสียงดังตุบขึ้นเป็นเสียงจางลั่วเฉินตกไปที่พื้นไกลออกไปสิบกว่าจ้างจากพลังโจมตีนั้นทำให้จางลั่วเฉินไกลออกไปอีกสิบจ้างถึงได้สลายพลังนั้นไปหมด ไม่รอให้จางลั่วเฉินได้พักหายใจมนุษย์ต้นไม้ยกมือทั้งสองข้างขึ้นแล้วโจมตีลงมา มือข้างซ้ายของจางลั่วเฉินตกไปที่พื้นแล้วพลิกตัวขึ้นหลบการโจมตีของมนุษย์ต้นไม้ไป ตูมหมัดของมนุษย์ต้นไม้โจมตีไปที่พื้นจนเป็นหลุมขนาดใหญ่ยุบลงไป พื้นหินถูกโจมตีจนแตกละเอียดนี่มันใช่มนุษย์ต้นไม้ที่ไหนกันนี่มันยักษ์เหล็กชัดๆราชานักแปรธาตุสินกูเจ้าคิดจริงๆหรือว่ามีมนุษย์ต้นไม้มาขวางเอาไว้แล้วข้าจะโจมตีเจ้าไม่ได้เนี่ย จางลั่วเฉินหลบการโจมตีของมนุษย์ต้นไม้ไปพูดไป จางลั่วเฉินเอาปิ่นหยกออกมาจากแขนเสื้อแล้วส่งลงไปเข้าไปปิ่นหยกก็กลายเป็นกระบี่เซียนสีขาวเล่มหนึ่งวายุสลายวิญญาณ จางลั่วเฉินโคจรลมปราณทั้งล่างและฟันกระบี่ออกไปยังร่างของมนุษย์ต้นไม้ด้านหน้ามนุษย์ต้นไม้ถูกฟันหักออกเป็นสองท่อนส่วนบนก็ลอยออกไป มนุษย์ต้นไม้สลายการเป็นหมอกไปทันที อะไร อาวุธในมือของเขาคืออาวุธเทพระดับไหนกันต่อให้เป็นไม้เท้าพลังธาตุที่บรรพบุรุษทิ้งเอาไว้ยังไม่ได้มีอานุภาพขนาดนี้เลยราชานักแปรธาตุสิงกู่มองภาพด้านหน้าอย่างไม่อยากจะเชื่อ บังคับกระบี่ จางลั่วเฉินไม่ให้ราชานักแปรธาตุสิงกู่ได้มีโอกาสได้ลงมืออีกเขาใช้มือกุมไปที่กระบี่เซียนอีกมือก็กุมไปที่กระบี่ม่วงสายฟ้าพลางส่งออกไปเขาใช้วิชาบังคับกระบี่บังคับให้มันแทงไปที่ราชานักแปรธาตุสิงกู่ สวบ กระบี่ม่วงสายฟ้าแผ่ไฟฟ้าเสียดแทงตาออกมาแล้วใช้ความเร็วที่เกินกว่าความเร็วเสียงพุ่งไปด้านหน้าราชานักแปรธาตุสิงกู่ราชานักแปรธาตุสิงกู่สะบัดไม้เท้าพลังธาตุกระดูกในมือพลางปล่อยพลังธาตุออกไปจนทำให้กระบี่ม่วงสายฟ้าลอยออกไป แต่ว่ากระบี่ม่วงสายฟ้าก็รีบวกกลับมาอีกครั้งและพุ่งเข้าไปโจมตีอีกรอบ ทั้งแทงทั้งฟันจนทำให้ราชานักแปรธาตุสิงกู่มือไม้พันไปหมด และในตอนที่ราชานักแปรธาตุสิงกู่ยืนอยู่อย่างมั่นคงนั้นจางลั่วเฉินก็กุมกระบี่เซียนพุ่งเข้ามาด้านหน้าเขาพลางสะบัดปานกระบี่ยาวหนึ่งสายออกไป ราชานักแปรธาตุสิงกู่รู้ว่ากระบี่เซียนนั้นร้ายกาจมากก็ไม่ยอมรับตรงๆแต่ว่าหลบแทนหลบกระบี่เซียนได้พ้นแต่ว่าเขากลับหลบกระบี่ม่วงสายฟ้าไม่ได้เปรี้ยง กระบี่ม่วงสายฟ้าแทงทะลุชุดคลุมนักแปรธาตุของเขา แทงไปที่ด้านหลัง จนเกิดเสียงเหมือนโลหะกระทบกันดังขึ้น ราชานักแปรธาตุสิงกูไม่เพียงแค่สามารถฝึกฝนพฤกษาหลิงคุ้มกายได้เท่านั้น เขายังอยู่ในขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สองขั้นมังกรมัจฉาอย่างผัดผิวเป็นโลหะด้วย ต่อให้เป็นวุฒิพิเศษระดับสิบอย่างกระบี่ม่วงสายฟ้าก็ยังไม่สามารถทำลายการป้องกันของเขาได้ ราชานักแปรธาตุสิงกูหึ่มออกมาและสะบัดไม้เท้าพลังธาตุในมือออกไป โจมตีไปที่ไหล่ขวาของจางลั่วเฉิน ขณะเดียวกันจางลั่วเฉินก็สะบัดกระบี่เซียนไปรับเอาไว้ ตุ้ม จางลั่วเฉินถอยหลังไปอีกครั้ง แขนข้างที่กุมกระบี่เซียนเอาไว้มีเลือดไหลออกมา เกล็ดมังกรที่แขนแตกออกหมดจนเห็นเลือดสีแดง ราชานักแปรธาตุสิงกูขึ้นออกมาแล้วกล่าวว่า ต่อให้วิญญาณยุทธของเจ้าแข็งแกร่ง สามารถควบคุมหลิงซี่ฟ้าดินมาใช้ได้ ให้เจ้าสามารถมีความสำคัญเทียบเท่ากับผู้ฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่หนึ่งของขั้นมังกรมัจฉา แต่ว่าร่างของเจ้ายังไงก็ถือว่าเป็นแค่คนธรรมดา มาเจอกับผู้แข็งแกร่งที่แท้จริงอย่างข้าเข้า ยังไงก็รับมือพลังโจมตีที่แข็งแกร่งนั้นเอาไว้ไม่ได้หรอก ราชานักแปรธาตุสิงกูได้แลกเปลี่ยนการต่อสู้กับเนียวหลง ดังนั้นเขารู้ว่าขั้นมังกรมัจฉาเทียบได้กับขั้นราชานักแปรธาตุ ขณะเดียวกันเขาเองก็รู้ว่าจอมยุทธในโลกคุนหลุนสามารถฝึกฝนวิญญาณให้เป็นวิญญาณยุทธได้ ถึงแม้ว่าวิญญาณยุทธของจางลั่วเฉินจะแข็งแกร่งกว่าวิญญาณยุทธของราชานักแปรธาตุสิงกู แต่ว่าราชานักแปรธาตุสิงกูไม่ได้ใช้วิญญาณยุทธสู้กับจางลั่วเฉิน และยังเก็บวิญญาณยุทธที่ไว้ในร่างพลางใช้พลังธาตุป้องกันเอาไว้ด้วย ดังนั้นจางลั่วเฉินอยากจะใช้วิญญาณยุทธฆ่าราชานักแปรธาตุสิงกูนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ